สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา spoil เค้าโครงเรื่องย่อซีรีส์ด้วยรักและหักหลัง ps.I hate you ซึ่งออกอากาศทุกวันจันทร์อังคารเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง gmm25 เรื่องย่อ เมื่อพันธิวาถูกแฉด้วยคลิปลับในงานแต่งงานของเธอกับภูรินัททำให้เธอต้องฆ่าตัวตาย มีนาเพื่อนของพันธิวา พยายามหาตัวคนร้ายที่เป็นคนสลับคลิปกับ Presentation ในงานแต่งงาน แต่กลับกลายว่าเป็นการสืบค้นความจริงของมีนา เป็นการขุดคุยเรื่องราวของเธอกับแฟนเก่าพิช รวมถึงความลับของเพื่อนคนอื่นในกลุ่ม ทั้งธิดาวันสาวสวยที่แอบเป็นชู้กับชานนท์แฟนหนุ่มของมีนา เมธาชาที่ถูกข่มขู่ถ่ายคลิปแบล็กเมย์จากกรวี แฟนใหม่ของธารินี แม่เธอ และสรัสวดี สาวสวยเรียบร้อยดูอ่อนโยน แต่แท้จริงแล้วเธอคือเมียน้อยที่กำลังถูกณัฐมนเมียหลวงของกัปตันคี และเป็นลูกพี่ลูกน้องของหมวดเติมจับผิด อีกทั้งมีเรื่องของเพื่อนสาวสุดลึกลับ ปาลนา ที่อาจกุมความลับบางอย่างเอาไว้ เรื่องราวความรักความอิจฉาและความชั่วร้ายของแก๊งดอกไม้กับปมปัญหาซ่อนเงื่อน จะคลี่คลายอย่างไรต้องห้ามพลาดนะคะ ในเรื่องนี้ก็น่าจะเป็นเพื่อนไม่ใช่ safe zone แน่นอนนะคะ รับรองความแซ่บของ gmm25 อย่าลืมไปติดตามกันนะคะ และก็อย่าลืมกลับมาฟัง spoil ตอนต่อไป ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ